สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ 15 ประจำเช้าวันพุธที่ 1 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อาตาลันตาเปิดบ้านถล่มเอาชนะเวเนเซียไป 4-0 ครับ จากแฮตทริกของมาริโอปาซาลิตและก็เทิร์นคูปไมเนอร์ ฟิเรนติน่าวันนี้เปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียไป 3-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากมาโนล่ากับเบียดินี่ครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซง 3 ลูกรวดเลยจากโจเซ่ กาเยคอน ดูซานวลาโฮวิก แล้วก็ลิคาโดซอตทิล ซาแลนิตานาแพ้ให้กับทางยูเวนตุสไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากเปาโลดิบาล่าและก็อาวาโลโมราตาในขณะที่เวโรนาวันนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับไกเอลี่ไป 0-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นนาโปลีมี 35 คะแนน อันดับ 2 เอซีมิลานมี 32 อันดับ 3 กับ 4 เป็นอินเตอร์กับอตาลันตามีทีมละ 31 อันดับ 5 โรม่ามี 25 อันดับ 6 กับ 7 เป็นฟิออเรนติน่าแล้วก็ยูเวนตุสเก็บไปทีมละ 24 อันดับ 8 แล้วก็ 9 เป็นทางลาซิโอแล้วก็โบโลญญามีทีมละ 21 อันดับที่ 10 เวโรนามี 20 อันดับ 11 เอมโปลีมี 19 อันดับ 12 ซาสซูโลมี 18 อันดับ 13 โตริโนมี 17 อันดับ 14 ถึงอันดับที่ 16 ครับมีอูเดเซ่ ซามโดเรีย เวเนเซียมีทีมละ 15 คะแนน อันดับ 17 สเปเซียมี 11 อันดับ 18 เจนัวมี 10 อันดับ 19 เกยาลี่เก็บไป 9 แล้วก็อันดับที่ 20 ซาแลนิตาน่าก็เก็บไป 8 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นดูซานวลาโฮวิกที่ซัดไป 12 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้ก็ยังมีโบโลญญาเปิดบ้านเจอโรม่า อินเตอร์พบสเปเซีย เจนัวเจอเอซีมิลาน ซาโซโลจะเปิดบ้านเจอนาโปลี ตามด้วยคืนวันพฤหัสก็จะมีโตริโนจะพบกับเอมโปลีแล้วก็ลาซิโอเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่